เอฟ ซี สีขาวมีเข้ามาแล้วครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัว Minor Change นะครับ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะฮะ แล้วก็ฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย นะ กรณีที่ฟรีดาวน์นะครับ คันนี้เพิ่งเข้าอยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับ ใครมองหาสีขาวอยู่นะครับ คันนี้สวยเดิมขนาดไหนมาดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ ฮอนด้านะครับ อยู่กับผมเต้เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายนะ วันนี้ผมมี Honda Civic FC สีขาวเข้ามาแล้วอีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่กำลังมองหาสีขาวอยู่ หรือว่ารอคอยคันสีขาวอยู่ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะฮะ ก็รถเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับสภาพ พามาให้ดูก่อน อาจจะยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี แต่ว่าต้องมาถ่ายก่อน เพราะว่าเดี๋ยวอยู่ไม่ถึงนะฮะ อยู่ไม่ทันได้ถ่ายนะครับ จะไปก่อน เพราะว่าสีขาวเนี่ยต้องบอกว่าคนรอเยอะเนาะ แล้วเวลามีเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้ามาหา เอฟ ซี เนี่ย ผมตีให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหาเป็นสีขาวนะครับ วันนี้ผมมีเข้ามาเนี่ยเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ ตัว Minor Change นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลกับราคาค่าตัว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย ตลอดสัญญานะครับ มือจับมือเปิดนี่เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้ ด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคันนี้ นี่ให้ดูก่อน รถยังปรับสภาพไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวมีการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในให้นะ คันนี้รถยังอยู่การระหว่างอยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับ ก็พามาดูก่อนอ่ะผิวพรรณค่อนข้างบางเดิมนะครับ มาเป็นสีขาวรถมือเดียวจากป้ายแดงย้ำอีกรอบหนึ่งเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โล ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย ตลอดสัญญานะครับ เป็นตัว Minor Change เรียบร้อย เดี๋ยวมาดู detail สักนิดหนึ่ง ไฟหน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็หลอดด้านในได้มาเป็นหลอดไส้แบบฮาโลเจนนะสำหรับตัวไฟหน้าของ Honda Civic เอฟ ซี นะครับ ตัวไฟ Daylight มีมาให้นะครับ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกให้มาครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัว Minor Change เนี่ยเขาจะมีเส้นโครเมียมตัดที่ตัวไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ผิวพรรณด้านหน้าก็ค่อนข้างสวยเดิมนะครับ นี่ผิวพรรณ เดิมสวยเลยนะครับ สีขาว ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวมาดูเส้นสายสันเหลี่ยมคมตัวรถด้านข้างกันบ้างนะครับ fitment ต่างๆก็สวยเดิมนะ ประตูนะครับ แล้วก็แก้มด้านหน้า fitment เนี่ยแนบชิดสนิทกันนะครับก็รับประกันโครงสร้างให้อยู่แล้ว ตัวรถไม่มีในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากลับสีนะครับ ตรงนี้ผมระบุให้ในหน้าสัญญาชัดเจนเลย หากซื้อไปแล้วไปตรวจพบตรวจเจอนะครับ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะครับ ล้อแม็กเนี่ยจะมาเป็นสี สีเทาๆแบบนี้สำหรับตัว Minor Change นะ รุ่น อี แอล เขาจะได้เป็นล้อเทา ถ้าเกิดเป็นตัวก่อน Minor เนี่ยตัวล้อเขาจะเป็นเอ่อสีดำปัดหน้าเงานะครับ ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก มาทั้ง สี่ ล้อ ดิสเบรกได้หน้าได้หลังเลยนะครับ แล้วก็คันนี้รัดยางมาเป็นเอ่อ Radial เหรอ อ๋อ Goodrich นะครับอายางของ Goodrich นะฮะ ประมาณนี้ก็เป็นยางแบรนด์เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ลูกเนาะ เป็นแบรนด์ลูกของเอ่อ Bridgestone นะครับ เป็นแบรนด์ลูกของเขา ก็เดี๋ยวผมตรวจเช็คให้ละกันเรื่องยาง แต่ผมดูสภาพเบื้องต้นเนี่ยยางปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะ ยางค่อนข้างใหม่ ดอกยางยัง ลึกๆอยู่แบบนี้นะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิม โช้คสปริงเดิมจากโรงงานนะครับ ซุ้มล้อสวยเดิม กิ๊บล็อกไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็คันนี้ได้ part เดิมด้วย กระจกก็เป็น part เดิม จาก Honda รอบคันนะครับ ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยน ใครที่อยากได้คิ้วกันศาสตร์ก็ติดต่อเข้ามาแจ้งได้เลย เดี๋ยวผมจัดการ สั่งเบิกมาติดให้สำหรับตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับอ่าเรื่องของฟิล์มใครอยากได้ฟิล์มใหม่ อยากติดแบบกี่เปอร์เซ็นต์ก็แจ้งผมเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจัดการดำเนินการให้นะครับ ประมาณนี้ด้านในไม่ต้องตกใจนะ ไม่ใช่ว่ารถคันนี้ไม่มีเบาะนะ แต่ว่าอย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นก่อนหน้านี้ว่าตัวรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาอยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับ ก็มีการถอดเบาะออกไปทำการสปาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเหลือขัดสีภายนอก แล้วก็สปาภายในคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ รับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่ากับสีนะครับ พี่ๆสบายใจได้แผ่นเพจก็เพจเดิมเครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด นะครับ ประตูหลังไม่แกะไม่ถอดกรอนประตูเดิมแบบนี้นะครับอ่ะ นี่รอยสปอตเม็ดอาร์ค สวยคมเรียงตัวกันชัดเจนนะครับ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนพี่ๆสบายใจได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูด้านหลังก็สวยเดิมเช่นกันนะไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ แผงประตูสวยอ่ะไหนๆก็ไม่มีเบาะแล้วนะครับ ให้ดูโครงสร้างเลยดีกว่านะ หลายๆท่านชอบถามว่ารถจมน้ำไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีการทำสีตัวถังหรือเปล่าเนี่ย แกะเบาะแบบนี้ เชื่อเลยว่าหลายๆท่านคงไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้ จะเห็นว่ามีซีลเดิมๆนะครับ จากโรงงานอยู่จะเป็นสีขาวแบบนี้ ถ้ารถมีการทำสีตัวถังเนี่ย จะเป็นละอองสีทับไปหมดแล้ว ซีลพวกนี้จะแข็งนะครับ แล้วก็ถ้ารถจมน้ำเนี่ยนะฮะตามหัวน็อตต่างๆเนี่ยมีรอย mark แบบนี้ นะครับ ถ้าจมน้ำมาสนิมขึ้นหมดพวกนี้ เพราะว่าด้านในตัวถังเนี่ย ในส่วนของภายในเนี่ยเขาจะไม่ได้พ่นกันสนิมไว้นะครับ ถ้ารถจอดแช่น้ำมาเนี่ยแน่นอนนะแกะเบาะออกมาแบบนี้ด้านในสนิมกังแน่นอนนะครับ แต่คันนี้สบายใจได้รับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับ หรือว่าจมน้ำในส่วนของล้อหลังก็มาเป็นแม็กขอบ สิบหก เช่นกันนะครับ ได้เป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกนะครับ แล้วก็ช่วงล่าง แห้งๆ ไม่รั่วไม่ซึมนะ ซุ้มล้อยังสวยอยู่นะครับ ย้ำอีกรอบหนึ่งเลขไมล์แสนสามนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด รุ่น อี แอล ด้านท้ายเนี่ยมีกล้องถอยให้ติดตั้งมาตั้งแต่โรงงาน มีติดเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังเพิ่มเติมมา สอง จุดนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมา นี่สวยๆแบบนี้วิ่งหลังนะครับ ไฟท้ายดีไซน์เป็นแบบตัว C นะ ตามสไตล์ Honda Civic โฉม เอฟ ซี อยู่แล้วเนาะ ด้านท้ายค่อนข้างสวยมีเสน่ห์นะครับ เปิดช่องเก็บสัมภาระให้ดูเลยดีกว่า นี่ถาดรองท้ายมีมาให้นะครับ แล้วก็คานด้านหลัง รอยมาร์กสีต่างๆ อยู่ครบเลยนะครับ เปิดให้ดูตรงนี้นิดนึงอ่ะ นี่ด้านหลัง สวยเดิมนะครับ ซีลเดิม ประมาณนี้เนาะอ่ะด้านท้ายเพิ่มเติมด้วย ซีลเดิมนะ นิ่มจิกเข้านะครับ หัวนงหัวน็อตด้านหลังเป็นยังไงบ้าง สวยใส ไร้ริ้วรอยนะครับ ประมาณนี้เนาะด้านท้ายโครงสร้างเดิมแน่นอนพี่ๆใครได้ไปก็สบายใจได้นะ หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาถามว่าทำยังไง ผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นได้นะครับ ที่หน้าบ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาก็ติดต่อมาหาผมได้ ผมมีบริการไฟแนนซ์ให้นะครับ แล้วก็เรื่องของรถเนี่ยผมมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทนอกนะ เดี๋ยวผมจะจ้างมาตรวจให้นะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถดูผลตรวจได้เลย มีใบรับประกันอะไรต่างๆออกให้ด้วยนะครับ พี่ๆไม่ได้มาดูรถก็สามารถซื้อรถมือสองได้อย่างสบายใจนะครับ เรามีบริษัทที่เป็นบริษัทตัวกลางเข้ามาตรวจรถให้นะครับ กรอนประตูนะครับ ฝั่งด้านขวาบ้างนะครับกรอนประตูเดิมนะ แล้วก็ประตูหลังไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับ สติ๊กเกอร์รมยางต่างๆนี่นะครับ แผงประตูฝั่งคนขับจะได้กระจกที่เป็นไฟฟ้ามาเอ่อสี่บานนะครับ จะเป็นออโต้คู่หน้า พับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปรับเลนก็เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว มีลำโพง tweeter มาให้ด้วยสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับปุ่ม Start Honda Lane Watch มีมาให้ครบแล้วในรุ่นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล มาติดเครื่องเลย นี่ดีไซน์มาตรวัดเรือนใหม่ ไม่ว่าจะผ่านมาแล้วกี่ปีก็ยังดูสวยงาม น่าใช้อยู่ดีนะสำหรับตัว Honda Civic เอฟ ซี นะครับ ดีไซน์พวงมาลัยเนี่ยมาเป็น สาม ก้าน multifunction มี cruise control มาให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้าเนี่ยกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ จะมาเป็นแบบออโต้เป็นอัตโนมัติด้วยนะในส่วนของเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิม ประมาณนี้ หนึ่งจุดแปด อี แอล เขาจะมี Honda Lane Watch มาให้ด้วยเวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีภาพในมุมอับนะครับนี่แสดงขึ้นมาที่หน้าจอแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นระบบสัมผัสทัชสกรีนต่อบลูทูธได้นะครับ มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้นี่ กล้องถอยหลังมีให้นะครับ แบบนี้แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้นี่ เป็น Dual Channel นะครับ เป็น Dual Channel ก็เป็นอุณหภูมิรวมทั้งคัน ไม่สามารถปรับแยกได้ อุณหภูมิจะบอกอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้เนาะฐานกงฐานเกียร์ที่พักแขนพักศอกก็ถือว่าสวยเดิมไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้มาแล้วก็คันนี้เหลือแค่เอาเบาะไปทำการสปา แล้วก็กลับมาติดตั้ง แล้วก็ขัดสีด้านนอก ก็น่าจะพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าได้แล้วใครที่สนใจ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัว Minor Change สีขาว ก็สามารถทักโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า โทรหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับอ่ะนี่ไฟ daylight ด้านหน้า สวยๆ ขาวๆ นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยในกรณีที่ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย ตลอดสัญญานะครับอ่ะ ห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด ติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อย เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งเดิน smooth เลย จะมีตัว กระบอก ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นน้ำปัดน้ำฝนตัวนี้ตัวฝาน่าจะชำรุดนะฮะ เดี๋ยวเบิกมาใส่ให้นะครับ รถก็ยังอยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับ พาพี่ๆมาดูก่อน เบ้าโช้คหน้าซ้ายขวานะครับ ฝากระโปรงหน้าเป็นฝาเดิม นะครับ ไม่มีร่องรอยการทำสีคันนี้อยู่ระหว่างการปรับสภาพ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับใครที่มองหา Honda Civic FC นะครับ สีขาว ทักเข้ามาได้เลยนะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย ตลอดสัญญานะครับ ใครที่สนใจนี่เลยช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า จะโทรหรือว่า add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ผมเต้ประยนต์ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ